สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ห่างหายจากการลงคลิปไปนานมากนะคะ ก็ช่วงที่หายไปก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ ที่หายไปก็ไม่ใช่อะไรเนาะ ก็มันไม่ค่อยมีกระจิตกระใจที่จะลงคลิปลงภาพนิ่งหรือลงอะไรเนาะ ก็ยังคิดถึงทุกคนอยู่นะคะ แต่ก็ทำธุระทำอะไรเคลียร์อะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็ช่วงที่ห่างหายไปก็คือแบบไม่มีกระจิตกระใจที่จะลงคลิป ไม่มีกระจิตกระใจที่จะนึกถึงว่าเออนู่นนี่นั่นเลยนะคะ ก็ห่างหายไปนะคะ ก็ไม่ได้แบบลงคลิปแบบประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่แหละ เออ ก็ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ หลายๆอย่างก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาสู่โหมดปกตินะคะ แล้วก็จิตใจนะคะ จิตใจก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ <laughs> จิตใจตอนนี้ก็คือกลับมาเป็นปกติแล้วก็ ชีวิตของเราเนาะ ชีวิตของเราต้องเดินหน้าต่อไปเนาะ ปากท้องเราก็ต้องกินเนาะ ร่างกายเราก็ต้องทำงานเนาะ ถ้าเราไม่มีทำงาน ถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่มีเงินที่จะซื้ออาหารการกินเนาะ ไม่มีเงินที่จะแบบเติมน้ำมัน ไม่มีเงินที่จะแบบดูแลแม่อะไรอย่างงี้เนาะ ก็ชีวิตเรานะคะ ชีวิตก็ต้องเดินไปข้างหน้า ชีวิตเราก็ต้องทำงานเนาะ ทำงานหาเงินเพื่อมาซื้ออาหารการกินเพื่อดำรงชีวิตของตัวเราแล้วก็แม่ของเรานะคะ เรายังมีแม่ที่ต้องดูแลนะคะ ส่วนคุณพ่อก็ไปอยู่บนสวรรค์แล้วค่ะ ก็ชีวิตเราต้องเดินต่อไปเนาะ คนที่อยู่เราก็ต้องดูแลต่อไปเนาะ ตอนนี้ต่อไปแล้วโอเลนก็ต้องทำหน้าที่ลูกที่ดีนะคะ ก็คือดูแลแม่นะคะ ดูแลแม่แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ทำงานเนาะ หน้าที่ของเราก็คือทำงานหาเงิน แล้วก็หน้าที่ของลูกนะคะ ก็แต่ว่ามาทำงานที่เนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลากลับไปบ้านนะคะ ก็จะมีพวกพี่ๆนะคะ ก็แวะเวียนมาช่วยกันดูแลแม่นะคะ ก็มีพี่สาวนะคะ ก็พี่สาวพี่ชายเนี่ยแหละ พี่สาวพี่ชายพี่ๆก็แวะเวียนมาดูแลมานอนกับแม่อะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนเราเนี่ย ถ้ากลับทุกวันมันไม่ได้ระยะทางมันไกลเนาะ ก็แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันนี่ก็จะแบบหมดไป อย่างเราแบบว่า save ค่าน้ำมันไว้แบบว่าเก็บไว้ให้แม่แบบซื้ออะไรกินเนี่ยก็จะดีกว่าเนาะ ส่วนการกลับบ้านเราก็จะกลับบ่อยขึ้น แต่ก่อนนี้ก็คือกลับอาทิตย์ละครั้งเนาะ ต่อไปนี้คือวันไหนที่เราไม่ได้เวียนบ่ายเงี้ยเราก็พยายามหาเวลาว่างกลับบ้าน แต่จะให้ไปกลับทุกวันมันเป็นไม่ได้เมื่อเราคิดค่าน้ำมันนะคะ ค่าน้ำมันนี้หมดไปกับเงินเดือนนะคะ <laughs> เงินเดือนคือแบบเติมน้ำมันแล้ว เราจะเอาเงินที่ไหนไว้แบบใช้จ่ายไว้ซื้ออาหารให้แม่กิน เราก็เลือกที่จะแบบว่า เออกลับอาทิตย์ละวัน เอ้ยไม่ใช่อาทิตย์ละวันก็เป็นอาทิตย์ละ2วันหรือ3วันก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมีพี่ๆนะคะ แวะเวียนมาอยู่กับแม่อยู่นะคะ มาอยู่กับแม่อยู่ก็ยังมีพี่ๆอยู่ พี่ๆเขาก็เข้าใจเนาะว่าเราอะกลับบ้านทุกวันไม่ได้นะคะ บางวันก็มีเวรเช้าบ่าย วันไหนที่ไม่ได้เวรบ่ายอย่างเงี้ย ถ้าแบบเราไม่เหนื่อยอะไรเงี้ย เราก็จะหาเวลากลับบ้าน แต่จะให้กลับทุกวันอะกลับไม่ได้จริงๆ <laughs> ค่าน้ำมันนี่คือแบบว่าไปกลับก็อันนี้แล้วอะเออ นั่นแหละ save ได้ก็ save เนาะ ก็ช่วยช่วยกันเนาะ ตอนนี้ก็จะกลับมานะคะ กลับมาลงคลิปนะคะ ลงคลิปมาลงอะไรอะไรหลายอย่างในแพลตฟอร์มของ Facebook ก็จะกลับมาทำเหมือนเดิมนะคะ กลับมาทำเหมือนเดิมเพื่อนะคะ เผื่อแบบว่าจะมีรายได้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ แต่ถ้าไม่มี แต่ถ้ายังไม่ถึงเกณฑ์อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร เราก็เหมือนการบันทึกเรื่องราวของเรานะคะ ปกติก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายภาพนิ่งอะไรอยู่แล้วนะคะ ชีวิตปกติคือลงคลิปลงรูป เห็นอะไรก็ถ่ายลงอยู่แล้วนะ ในเมื่อ Facebook เขาเปิดสร้างนะคะ เปิดให้เราสร้างรายได้ เราก็ทำไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีรายได้ขึ้นมาก็ดีนะคะ เราจะได้เอารายได้ตรงนี้นะคะ ไปจุนเจือครอบครัวไปดูแลแม่นะคะ ไปดูแลแม่นู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีรายได้เข้ามานะคะ ตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยในรูปแบบของเรานะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ